เมื่อกี้มีเสียงร้องเลยนะทุกคน นี่ครับมีคนวิ่งหนีไปด้วย แต่เราไปเก็บของก่อน
これは。
Closer look this แต่เมื่อกี้คนวิ่งไปทางนี้นะทุกคน เรามาคุยกัน Don't come any closer just go away โอเคมันไล่เราครับ เราบอกให้มันใจเย็นก่อน มันบอกว่าถ้าเราจับกลุ่มอสูรจะหาเราเจอ มันไล่เรานะครับ ให้เราไปไกลๆ นี่ครับกด R2 จะเป็นการแบบดู แบบกลิ่นอสูรนะ เอาครับ อสูรอีกตัวหนึ่งคราวนี้
動きを見ろ。
ใส่ปานอย่างเดียวอะตอนเนี้ย <laughs> อะไร
おっと。
อะไร โอ้โห มีปล่อยพลังนี้ด้วยเชี่ย เอาไปดิ เปิด มันให้กดสามเหลี่ยมอะไรวะไม่เข้าใจผมให้กดค้างหรือให้กดทีเดียวนี้ไม่แน่ใจนะฮะ ตอนนี้ผมเล่นจบแล้วสุดครับสุดยอดมากครับควันชี่ ตอนแรกคิดว่าเกมมันจะเปิดพรุ่งนี้นะก็เลยยังไม่ได้เล่นนะครับ มีน้องทักมาในเพจว่าเอ้ยเกมมันเล่นได้แล้วนะก็เลยลองโหลดดูฮะ สวัสดีน้องโจครับผม
どうしたんですか？
มาครับ4ชั่วโมงเต็มๆฮะวันนี้เราจะมาดูว่าจะจบใน4ชั่วโมงหรือเปล่านะครับ
鬼じゃない。
ปรากฏว่าเสียงดังเมื่อกี้ปรากฏว่าวิ่งออกมาเป็น
よくわからない変な匂いのやつが
อิโนสุเกะนะฮะ
この山に。さらに用心して。
สวัสดีครับเบสครับผม ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ โอเค เรา วิ่งกลับลงไปเก็บของก่อนนะครับ โอเค ตรงนี้ไม่ใช่ทางที่มีกลิ่นอสูรนะทุกคน แต่เราจะมาเก็บของครับ
よし。
คิเมสึพอยต์ ไม่รู้ไว้ทำอะไรเหมือนกันนะฮะ
今は最終選別に集中しないと。
ถ้าพูดถึงถ้ามันไม่บังคับเมื่อกี้นะ เราจะอยู่ตรงทางเมื่อกี้แหละ ทางที่ปลอดภัยที่สุดก็คือทางออกนั่นเองครับ อสูรไม่น่ามา โอเคครับ มีการเปลี่ยนซีนต่างๆด้วยนะทุกคน
血の匂いだ。
อุ้ยเจอคนตาย เอาละครับ เจออสูรรัวๆเลยนะทุกคน ผมยังเดี๋ยวต้องหาวิธีการ อะไรอุ้ยโหจังหวะสุดท้าย กูถักคือบนอย่างเดียวอ่ะ นี่ครับ มันให้กดทีเดียวเหรอวะแต่ทำไมหลอดมันหมุนไอ้นี่เยอะจังวะ สวัสดีวิศวะครับผมน้องวิศวะนะฮะ เล่นดากอนลาจาหน่อยครับพี่ไม่ได้เล่นนะครับเกมดากอนลาจานะฮะ โอ้โหแมปใหญ่เหมือนกันนะทุกคน เราจะลองวนซ้ายไปดูก่อนเฮ้ยเช็คก่อนเช็คศพ มาไม่ทันครับ นอนตายไปเรียบร้อย อ๋อทางนี้จะไปไม่ได้ครับ เราต้องไปทาง กลิ่นอสูรนะฮะ เอาละครับเจออีกเหตุการณ์หนึ่งฮะ เซนิสึ
あ、他の、でも妙におどおどしているというか。
なんだよ本当、ただの風邪なの？風邪なら風邪って言ってよ。
ほんとそういうのやめて。いきなり風が吹くとか
แค่ลมพัดมันก็ตกใจแล้วอะ
心臓が口から出てくるから、本当に。
一人で驚いて。
ただでさえ周りは暗いし、鬼がうろついてるし、なんなの、なんなんだよここ。
กลัวไปหมดทุกอย่างครับ แค่ลมพัดก็กลัวแล้วเมื่อกี้
なんで俺なんかが参加しなきゃいけないの。俺嫌だって言ったのに。
เนี่ย
今度こそ出た出た出たでしょ。もう嫌。
วิ่งไปแล้วครับ
やっぱり
ไม่เอานะ
参加者も。
วิ่งหนีไปแล้ว แต่เมื่อกี้ก็เหมือนว่าเขาก็พูดแล้วนะเซนิสึก็พูดแล้วนะว่าแบบว่า
よし。
ได้ยินเสียงแบบว่า
木が倒れて通れるようになってる。
เสียงอสูรอยู่แถวๆนี้อะไรเงี้ย
ありがたい。利用させてもらおう。
เพราะเซนิสึจะหูดีนะครับทุกคน โอเค ไปทางขวานะครับแต่เราแวะเก็บของกัน
よし。
เจอคนวิ่งแล้วครับ อสูรยังเยอะครับก็กลายเป็นว่า ในเมเนี่ย มันจะน้อยนะทุกคน สามกดสามเหลี่ยมใช้ skill ช่วยขัดจังหวะได้นะทุกคน สำหรับการกดปุ่ม O อ่ะ เนี่ยพุ่งเข้าไปชนนะขัดจังหวะได้ เรายังไม่เคยกระโดดใช้ปานเลยนี่ครับ เนี่ยมันให้กด เป็นระยะเวลาจะแบบ Final Kill เหรอ นานจัง
鬼の匂いが強くなったぞ。
นึกว่าดูการ์ตูนอยู่เลยเพราะเกมนี้บทพูดเยอะมากนะครับก็คงจะให้แฟนๆได้ดื่มด่ำนะฮะ ปรากฏว่าโดดแล้วต้องไปเดินมาใหม่แน่นอนอย่างนี้หรือเปล่าอ๋อไม่ต้องเฮ้ยเราเจอเกนยาครับ ในเมะไม่มีนะอันเนี้ย
あの人も最終選別の参加者だ。
ใช่ปะมีปะวะไม่มีดิ
俺に話しかけんじゃねえ。
ไม่น่าทักเลยทักปุ๊บโดนด่า บอกให้ไปไกลๆหน้า
なんだ、何が起こっているんだ。
เจอคานาโอครับ
すごいな、あの子。鬼と戦ったのに無傷だ。
ありがとう。助かった。君、名前は？
What's your name?
うん？
ถามชื่อไม่ตอบด้วยครับ ไม่ทอยเหรียญด้วยนะ
なんとも不思議な子だ。
อาจิโร่บอกว่าคานาโอะเป็นผู้หญิงแปลกๆนะครับ
匂いが強くなってきたぞ。
เอาละฮะ
近い。
บอสตัวที่1ครับ
いたいた。獲物がもう一人。しかも、俺の可愛い狐じゃないか。
โอเค
大きい。
狐小僧、今は明治何年だ？
今は大正時代だ。
大正。
ถามถึงยุคนะฮะ แล้วก็อสูรมันจะโมโหตอนที่ ผ่านสู่ยุคใหม่ตั้งแต่โดนอุโรโคดากิจับมานะครับ
まただ。また俺がこんなところに閉じ込められている間に。許さん、許さん。鱗滝め、鱗滝め、鱗滝め、鱗滝め。
เอาละครับโอ้โหตัวยังใหญ่ครับ
どうして鱗滝さんを。
โอ้โห
さあ、
อาณาเขตมันโคตรกว้าง
俺を捕らえたのは鱗滝だからな。
แล้วเมื่อกี้กูจะกันยังไงวะถ้าโดดออกมาไม่ทันเนี่ย
あいつの弟子はみんな殺してやるって決めてるんだ。
ดูดิครับ
そうだな。
โอ้โหแม่งไอ้นี่สองที
特に印象に残ってるのは二人だな。
ต้องศึกษารูปแบบการโจมตีละคู่นะครับ
珍しい毛色のガキだったな。一番強かった。獅子色の髪をして
กังหันน้ำเข้าไปอุ้ยอุ้ยอุ้ย
口に傷がある。
มันทำอะไรอ่ะ
もう一人は花柄の着物で女のガキだった。小さい力もなかったがすばしっこかった。
1 2ครับ
それって。じゃああの二人、
1 2
この鬼に殺されていた。でも、俺は
โอ้ยเหี้ยออกทันออกทัน
その面、目印なんだよ。目を俺は覚えている。
โอ้โห
役女の面と言ったか。
อุ้ยเหี้ย กำลังจะกดลองท่าเลยชิบหาย
それをつけていたせいでみんな食われた。
โอ้โห หลบยากว่ะทุกคน
みんな俺の腹の中だ。
เอาเรื่อง
鱗滝が殺したようなもんだ。これを言ったと、女のガキは泣いて怒ってたな。その後すぐ動きがガタガタになったからな。手足を引きちぎって、それから。
โอ้โหเฮียโดนจับ
飛んでけ。
อ๋อ นี่ไงกด อ๋อ L2 มันเป็นทางการใช้ท่าอยู่แล้วนี่หว่า
甘い。
お前がサビトとマコモを。
恨むなら鱗滝を恨め。あいつが俺をここに閉じ込めたからこうなった。
อือหือ
お前の行いは許されるものじゃない。
そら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 、ぶっつぶれろ。
だけじゃない。お前に取られたものの仇は。
อุ้ย มันกว้างมากอะแล้วแบบจังหวะแดดมันได้น้อยมากเลยทุกคน
そう言って俺と戦った奴はたくさんいた。けど誰も生き残っていない。
น่าจะตายแล้วเข้าไปปานทีเดียว โอเค เพิ่มเลือดอีกหลอดนึงเหรอ เช็ดเป็ด
お前もじきに俺の腹の中だ。
อ๋อ ไม่เพิ่มละ น่าจะเป็นตอนที่เราตัดอันนี้ไม่ขาดนะครับ น่าจะได้สู้อีกทีหนึ่ง หรือเปล่า หรือเป็นการกดคอมโบ ชิปหายแล้ว หน้ากากแตกแล้ว
食ってやる。